อะไรว่าจะขออะไรเจ็ดศูนย์นะ
แล้ววิยาวัจกรอยู่ไหมเนี่ย
ถ้ารู้เย็นเลยทำวัดแล้ว
เมื่อวานนี้ไง
ครับเมื่อวาน
ที่รู้รู้เมื่อวาน
เมื่อวานนี้
ไม่ใช่รู้วันนี้
ไม่ใช่รู้วันนี้
อ่าแล้วแล้ว เมื่อวานได้แจ้งอะไรไปไหม
ไม่ได้แจ้งอะไรเลย
ไม่ได้แจ้งเพิ่งมาแจ้งเช้าเนี้ย
เจ้าอาวาสให้แจ้งมาตอนเช้านี่เอง
บริจาคนี้เป็นของของหลวงพ่อ
ของหลวงพ่อฟุ้ง
อดีตเจ้าวาดวัดสะเดา
ครับ
โดยปกติจะมีสตังค์อยู่ในที่ตู้บริจาคเยอะไหมครับ
ครับก็เยอะเหมือนกันสิบห้าวันได้เปิดที
สิบห้าวันเปิดทิ้ง
ครับ
เยอะไหมจำนวน
เยอะประมาณเป็นหมื่น
แล้วทราบหาช่วงไหนอะครับ
ต้องถามพระครับตอน
อ๋อต้องถามพระนะ
เอามาตั้งแทนนะ
อะไรเขางัดเหรอ
ตั้งที่เดิมนะครับเนี่ยตู้แทน
นี่ตู้แทนตู้งัดอยู่โน่นอยู่นี่
พระเข้าโบสถ์หมด
ไอ้คนที่เคยเอานะ
เก็บพระท่านก็มาเก็บนะ
มืดจะเก็บไง
โอ้ทุกวันใช่ไหม
ครับมืดก็มาเก็บเช้า
ให้ให้ให้ดอกไปเตรียมตัวเอาตัว
ห้าโมงถึงหกโมง
หกโมงหกโมงกว่าด้วย
ทางโน้นหกโมงแต่ทางนี้มันตก
เนี่ยข้ามฟากก็ถึงไม่ใคร
ถามมันแล้วก็เรียกตัว ไม่ออก
โอ้คนทรงแย่งกันเลยนะ
นะ
ต่อไปจะต้องขอกำลังบ้างแล้วล่ะวันโอ้โหคู่คนมันเยอะจัง
ไม่รู้มันก็แล้วแต่คนที่จะ อะไรก็ต้อง
ฉันไม่ได้บนอะไร
อ๋อ